สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะในทุกวันพุธเช่นเคยที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าในที่สุดหลังจากที่ออกนอกเรื่องมาไกลมาก จุดเริ่มต้นของการพบกันระหว่างทศกัณฐ์กับนางสีดาก็มาถึงแล้วค่ะแม่ยาวนานขนาดนี้นะคะ ถ้าใครกลัวจะจำไม่ได้ อยากไปค่อยๆ ทบทวนตั้งแต่ตอนแรกวิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วค่ะ สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่แบบหงุดหงิดนะคะ จะเล่าช้าไปถึงไหน อยากฟังตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องภายในแค่ 10 นาทีเนี่ยวิวก็เคยเล่าไว้เช่นกันค่ะ สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เช่นเคยนะคะ อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของวิวให้ครบทุกช่องทาง และกดปุ่ม subscribe ด้านล่างพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเล็กเพื่อที่จะได้รู้ก่อนใครเมื่อวิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วนะคะจำนางสมณขากันได้ใช่ไหมคะน้องสาวสุดที่รักของทศกัณฐ์ผู้ที่สามีเพิ่งจะตายจากไปชิวหาโดนทศกัณฐ์ตัดลิ้นใช่ไหมแน่นอนนะคะ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปค่ะสมณขาอยู่ในเมืองคนเดียว ใช้ชีวิตอยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆผัวก็ไม่มีลูกก็ออกจากเมืองไปเรียนวิชาหายไปนานแสนนานไม่ยอมกลับมาสักทีดังนั้นนะคะ สมณขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้การละฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องมีผัวใหม่มันไม่ได้แล้วมันอยู่ทนไม่โอเคอยู่คนเดียวมันเหงามาก ดังนั้นสมณขาค่ะก็เลยตัดสินใจไปหาทศกัณฐ์เพื่อที่จะขออนุญาตเดินทางออกจากเมืองไปหาผัวใหม่ แต่การจะไปหาพี่แล้วบอกว่าพี่จ๋าน้องเหงาน้องอยากออกไปหาผัวใหม่ มันก็ไม่งามใช่ไหมเป็นผู้หญิง ดังนั้นนะคะ สมณขาก็เลยใช้ skill ความมโนของตัวเองค่ะ แต่งเรื่องขึ้นมาเรื่องที่หนึ่งนะคะ สมณขาบอกทศกัณฐ์ว่ากุมภกาศลูกชายของตัวเองเนี่ยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรออกจากเมืองไปไกลแสนไกลนานแสนนานแล้ว รู้สึกเป็นห่วงลูกมากขออนุญาตออกไปตามหาลูกค่ะ แน่นอนนะคะพี่ก็บอกว่าได้ตกลงตามนั้นเลย เชิญสมณขาไปตามหาลูกได้เลยจ้าเมื่อได้รับอนุญาตนะคะ สมณขาก็จัดการแต่งองค์ทรงเครื่องสวยงาม สวยแบบอันนี้ไม่ได้ไปหาลูกแน่ๆคือแต่งเหมือนผู้หญิงจะไปผับจะไปหาผู้ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แต่งสวยแล้วก็เดินชะม้อยชะไม้ชายตาออกไปนอกเมือง ก็เดินมองซ้ายไปอ๋อไม่ตรงเป๊กอะ โอ้ยักษ์ตรงนี้ก็ไม่ตรงเป๊ก โอ้ยในเกาะลังกานี่มันไม่มีอะไรตรงเป๊กฉันเลย ว่าแล้วนะคะ สมณขาก็เลยเหาะข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ออกเดินทางไปเรื่อยๆ เดินส่องผู้ไปเรื่อยๆ ตามทางก็แบบไม่โอเค อย่างนี้ก็ไม่โอเค เดินไปเดินมา เดินไปจนกระทั่งถึงริมฝั่งแม่น้ำโคทาวรีนะคะ ในเวลาที่ไปถึงเนี่ยเป็นเวลาที่พระรามเพิ่งจะปฏิบัติกิจของฤาษีต่างๆ เสร็จเพิ่งจะสวดมนต์ต่างๆ นานา พระรามเนี่ยก็เดินทางมาที่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวรี เพื่อที่จะมาอาบน้ำนึกสภาพสมณขาผู้กำลังอยากได้ผู้เต็มที่กับพระรามหนุ่มหล่อระดับแบบชมพูทวีป next top model นะลงมาอาบน้ำอยู่มาอาบน้ำคนเดียว สมณขาเห็นแอบดู สมณขาแบบแอบดูพระรามอาบน้ำแล้วก็แบบอุ้ยผู้ชายที่ไหนอะหล่อมากหล่อสุดๆหล่อแบบไม่รู้จะหล่อยังไงหล่อมากหล่อจนแบบ ขออนุญาตอ่านกลอนให้ฟังเลยแล้วกันเพื่อที่จะได้บรรยายความรู้สึกของสมณขาจริงๆให้ฟังนะคะสมณขาเนี่ยคิดในหัวเลยว่าพินิจพิทั่วทั้งองค์มีความพิศวงสงสัยจะว่าพระอิศวรเรืองชัยก็ไม่มีสังวานนาคีจะว่าพระนารายณ์ฤทธิรก็ไม่เห็นพระกรเป็นสี่จะว่าท้าวธาดาธิบดีเหตุใดไม่มีเป็นสี่พักแม้นจะว่าท้าวหัสนัยใยจึงไม่ทรงวิเชียรจักรจะว่าพระสุริยาวรารักษ์ก็ชักรถอยู่ในเมคาครั้นจะว่าองค์พระจันทรก็ผิดที่จะจรจากเวหาชรอยจักรพรรดิกษัตรามละสมบัติมาเป็นโยคีนะบทนี้เนี่ยที่ต้องอ่านให้ฟังเพราะว่ามันแสดงความรู้ด้าน mythology ค่อนข้างเยอะเรื่องแบบความรู้เรื่องจักรวาลเรื่องเทพซึ่งหลายๆคนที่ติดตามซีรีส์ดราม่าระดับเทพอยู่น่าจะสนใจนะคะส่วนใครสนใจพวกเรื่องเทพต่างๆพวกนี้นะจริงๆวิวเล่าค่อนข้างบ่อยนะคะกดไปดูได้ตรงนี้ค่ะเบื้องต้นสมณขารู้สึกว่าแบบหล่อหล่อเหมือนเทพบุตรลอยลงมาจากสวรรค์ประมาณนั้นน่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเทพองค์ไหนเพราะว่าจะว่าเป็นพระอิศวรก็ไม่เห็นใส่สังวาลนาคจะว่าเป็นพระนารายณ์ก็เห็นมีแค่สองมือจะว่าเป็นพระพรหมหน้าก็หน้าเดียวไม่ได้เป็นสี่หน้านะหรือจะบอกว่าเป็นพระอินทร์ก็แบบเอาไม่เห็นถือจักรจะว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็อยู่บนนู้นไงกำลังขับรถข้ามฟ้าอยู่ส่วนจะว่าพระจันทร์อ้าวก็ทำไมไม่อยู่บนฟ้าทำนองนี้นะคะสมณขาก็เลยจินตนาการว่าผู้ชายสุดหล่อคนนี้จะต้องเป็นเหล่ากษัตริย์ต่างๆที่ออกมาบวชแน่ๆเลยนี่แหละเหมาะสมกับฉันมากๆสมณขานะคะก็มองจนพระรามเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินจากไปมองจนลับสายตาเลยทีเดียวนะหลังจากเห็นพระรามแบบนั้นไปค่ะสมณขาถึงกับเก็บไปเพ้อเลยเรียกได้ว่าเพ้อทั้งคืนเลยนะคะคืนนั้นก็จินตนาการต่างๆนานามากมายประมาณว่าอุ๊ยถ้าฉันได้พระรามเป็นผัวนะฉันจะคิดอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้โอ๊ย หล่อมากสะใจซึ่งหลังจากจินตนาการมาทั้งคืนค่ะสมณขาก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วฉันจะต้องพบพระรามอีกรอบหนึ่งให้ได้ค่ะดังนั้นในวันรุ่งขึ้นนะคะสมณขาก็เลยแปลงกายเป็นสาวงามงามฟริ้งตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะแล้วก็ไปรออยู่แถวท่าน้ำก็มันเป็นท่าน้ำอ่ะคนอาบน้ำก็ต้องอาบทุกวันนะคงไม่แบบพระรามมาอาบน้ำอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวดังนั้นสมณขาไปดักรอไว้ละแน่นอนถึงเวลาค่ะพระรามก็ลงมาอาบน้ำที่ท่าน้ำเดิมแล้วมาคนเดียวด้วยสมณขาก็แอบดูจนพระรามเนี่ยอาบน้ำเสร็จขึ้นมาจากน้ำปุ๊บสมณขาตรงเข้าไปเลยค่ะไปถึงไปนั่งชม้อยชม้ายชายตาใส่ ปิ๊ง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 นะคะซึ่งพระรามเนี่ยเห็นผู้หญิงสวยมากตั้งแต่หัวจรดเท้ามาอยู่กลางป่ากลางเขาเพราะว่าตัวเองเนี่ยบุกป่าฝ่าดงหนีมาแบบจนไม่มีมนุษย์อะไรอยู่แถวนั้นแล้วนึกออกใช่ไหมมาหาความสงบอยู่ดีๆมีผู้หญิงสวยมากมาชม้อยชม้ายชายตาใส่กลางป่าไม่มีทางที่จะหลงอะคือต้องคิดได้ต้องมีสตินะว่าแบบนี่ไม่ใช่มนุษย์อันนี้ไม่โอเคอันนี้ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างแน่ๆเลยพระรามนะคะก็เลยถามนางสมณขาไปว่าแบบว่าไงจ๊ะแม่น้องสาวแม่น้องสาวเป็นใคร มาจากไหนมาทำอะไรอยู่ที่นี่กลางป่านะคะสมณขาได้ยินเสียงพระรามสมณขาแบบ ทำไมเสียงหล่อขนาดนี้อ่ะคือแบบหลงได้ยินเสียงแล้วหลงเลยก็เลยแต่งเรื่องเรื่องที่สองขึ้นมาค่ะสมณขานี่เหมือนแบบเป็นนักมโนยอดเยี่ยมนะเรื่องที่สองเป็นเรื่องของนางสมณขากับการโดนบังคับให้แต่งงานสมณขาเล่าให้พระรามฟังค่ะบอกว่าข้าเนี่ยชื่อสมณขาเป็นน้องของทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกาคือทศกัณฐ์เนี่ยพยายามจะบังคับให้ข้าแต่งงานกับยักษ์พวกยักษ์ด้วยกันซึ่งข้าไม่ปิ๊งเลยข้าไม่โอเคข้าไม่อยากโดนคุมถุงชนข้าก็เลยหนีออกจากเมืองมาพอหนีออกมาแล้วนะก็หนีหนีหนีมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาเจอท่านข้าเนี่ยรู้สึกว่าชะตาเรานะต้องกันไหนๆท่านก็บวชอยู่ในป่าแล้วขอข้าไปดูแลรับใช้ที่กุฏิได้ไหมข้าจะตักน้ำหาอาหารพัดวีดูแลให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะให้ข้าอยู่ด้วยเถอะพระรามได้ยินมาพระรามแบบเป็นผู้หญิงที่ไหนมาจีบผู้ชายแบบนี้ไม่โอเคไม่ไม่ไม่ช่วยกรุณามียางอายนิดนึงจะมาขออยู่ด้วยได้ยังไงไม่โอเคนี่มันหนีออกมาอย่างนี้ได้ยังไงจากในวังอ่ะมันไม่เหมือนผู้ดีเลยเป็นผู้ดีพี่เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำกลับวังไปเถอะสมณขาก็แบบไม่นะขออยู่ด้วยนะคือชอบจริงๆคือหล่อถูกเป๊กอะเป๊กมากขออยู่ด้วยได้ไหมซึ่งพระรามก็แบบด่าเลยทีนี้พระรามด่าแบบอุ๊ยอีหน้าด้านมีที่ไหนมาจีบผู้ชายแบบนี้เป็นผู้หญิงยิงเรือมาทำแบบนี้ได้ยังไงไม่โอเคว่าแล้วนะคะพระรามก็สะบัดก้นกลับกุฏิไปถามว่านางสมณขายอมไหมนางสมณขานี่ถือคติด้านได้ไออดนะคะดังนั้นก็เลยเดินตามพระราม กลับกุฏิไปด้วยค่ะไปถึงกำลังจินตนาการอยู่ว่าฉันจะทำยังไงดีให้พระรามยอมฉันเดินไปถึงปุ๊บหุยนี่ไงสาเหตุที่ทำให้พระรามไม่ยอมเป็นผัวฉันเพราะอีนี่เลยคือนางสีดานั่งอยู่แล้วนางสีดาเนี่ยสวยมากใช่ไหมคะนางสีดาเป็นผู้หญิงที่สวยแบบอันดับต้นๆของโลกใบนี้ก็พระลักษมีอวตารลงมาน่ะมันจะไม่สวยได้ยังไงดังนั้นนะคะสมณขาโกรธมากสมณขาแบบนางนี่นี่แหละทำให้ฉันนกผู้สมณขาก็เลยกลับร่างเป็นยักษ์คือสมณขาไม่มีสติแล้วไงก็เลยกลับร่างนะคะเป็นยักษ์แล้วก็ไปไล่ตบนางสีดาตบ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 ซึ่งแน่นอนนางสีดาโดนไล่ตบนางสีดาก็ต้องกรี๊ดนางสีดาก็แบบ พี่รามช่วยด้วยนะคะแล้วก็วิ่งหนีแทะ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 พระรามเนี่ยก็เลยเข้ามาแล้วก็มาช่วยเหลือนางสีดาค่ะโดยการเอาคันธนูเนี่ยไล่ฟาดสมณขาโพะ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 ไปซึ่งเสียงโหวกเวกโวยวายเนี่ยนะคะก็ได้ยินไปถึงพระลักษณ์ที่อยู่ในกุฏิพระลักษณ์ก็เลยออกมาช่วยด้วยทีนี้สมณขาเงยหน้ามองพระรามตอนแรกก็เสียใจนิดๆแบบ <gasps> โดนคนหล่อฟาดแต่ก็หล่อให้อภัยหันไปดูนางสีดาโอ๊ยฉันเกลียดอีนี่อีนี่ทำฉันนกหันไปเห็นพระลักษณ์วิ่งออกมาสมณขาแบบ <gasps> โอ๊ยคนพี่ก็หล่อคนน้องก็หล่อโอ๊ยหล่อทั้งคู่เลยมองพระรามลืมพระลักษณ์มองพระลักษณ์แล้วก็ลืมพระรามโอ้เลือกไม่ถูกนี่นะถ้าไม่มีอีสีดานี่นะฉันได้สองคนพร้อมกันเลยอะเธอก็เลยตั้งใจตบสีดาหนักกว่าเดิมค่ะซึ่งทำให้พระลักษณ์เนี่ยโกรธมากแล้วก็จัดการกระโดดถีบยอดอกนางสมณขาจนแบบล้มลงไปตรงนั้นปักแล้วพระลักษณ์ก็แบบเหยียบอกเอาไว้ปึ้งแล้วก็บอกว่านี่เป็นผู้หญิงเนี่ยมาทำแบบนี้ได้ยังไงมียางอายบ้างไหมถ้าฉันฆ่าเธอนะเหมือนฉันฆ่าผู้หญิงฉันจะโดนประณามไป3บ้าน7บ้านนะฉันจะไม่ฆ่าเธอแต่ฉันจะทำให้เธอตายทั้งเป็นด้วยการเอาพระขันเนี่ยนะคะตัดปลายจมูกตัดปลายหูตัดแขนตัดนู่นตัดนี่คือเรียกว่าตัดแหว่งอะฆ่ากันเลยยังดีกว่าเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยนางสมณขากลับบ้านไปค่ะนางสมณขารักก็รักกลัวก็กลัวดังนั้นไม่รู้จะทำยังไงจะกลับไปหาทศกัณฐ์ก็ไกลไปหน่อยก็เลยตัดสินใจ วิ่งทั้งที่ซกเลือดนั่นแหละวิ่งแทะๆๆไปที่เมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองโรมาคันซึ่งเมืองโรมาคันเนี่ยนะคะเป็นเมืองของพี่ชายนางอีกเมืองนึงค่ะชื่อว่าพญาขอนนั่นเองซึ่งพญาขอนเนี่ยเป็นยักษ์ที่เก่งกาจมากๆนะคะอย่างไรก็ดีค่ะวิวรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้ยาวพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์หน้าดีกว่าว่าหลังจากที่นางสมณขาวิ่งไปหาพี่ชายที่เมืองโรมาคันทั้งที่สภาพซกเลือดขนาดนี้พี่ชายของนางจะว่ายังไงและเหตุการณ์นี้จะส่งผลยังไงต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างค่ะแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะจริงๆนางสมณขานี่ก็เหมือนผู้หญิงหลายๆคนนะที่แบบชอบคิดไปเองอะว่าถ้าคนคนนี้ไม่มีคนนั้นถ้าคนนั้นไม่ได้คบกับคนนี้อยู่เขาจะต้องเป็นของฉันนึกออกไหมสมมุติว่าแบบนางสมณขาชอบพระรามอย่างเงี้ยก็ไปคิดเองว่าแบบถ้าฉันแปลงร่างเป็นนางยักษ์ไปตบนางสีดานางสีดาตายไปพระรามก็จะเป็นของฉันคิดดูจริงๆว่าถ้าสมมติวันนั้นอะสมณขาตบสีดาตายได้จริงๆคิดว่าพระรามจะเอาสมณขาไหมไม่พระรามก็ต้องเกลียดนางสมณขาขึ้นมากกว่าเดิมใช่ปะนอกจากจะเห็นร่างนางยักษ์แล้วยังเห็นแบบจิตใจที่เลวร้ายของนางสมณขาอีกดังนั้นนะคะนี่ก็เหมือนเหตุการณ์จริงในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละการที่แบบไปเห็นผู้ชายหล่อๆสักคนนึงแล้วแบบว่าเขามีผู้หญิงอยู่แล้วอะมีคนที่ชอบอยู่แล้วแล้วการไปด่าไปจิกเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้เขารักมากขึ้นนะจ๊ะอุ้ยตายวันนี้ดูเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดมากเลยอะเธอ ทำไมดูแบบว่า อะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าช่างมันไม่เกี่ยวกับรามเกียรติ์เนาะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าดีกว่าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ